ข่าวดี เช็คด่วน เงินชราภาพ รีวิวการได้รับเงิน ฟังรายละเอียดพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ วิธีขอรับเงินชราภาพจากกองทุนประกันสังคม เช็คเอกสารหลักฐานที่ต้องมี ก่อนยื่นขอรับเงินบำเหน็จบำนาญโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์มูลนิธิเพื่อผู้บริโภครีวิวยื่นขอรับเงินชราภาพจากกองทุนประกันสังคม โดยมีรายละเอียดและวิธีขอรับเงินดังต่อไปนี้ ใครอายุครบ ห้าสิบห้า ปีแล้ว อย่าลืมไปขอรับเงินชราภาพคืน โดยจะได้เป็นบำเหน็จรับเงินก้อนเดียวไปแล้ว กรณีส่งเงินสมทบไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือได้รับเป็นบำนาญ เพราะจ่ายเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ส่วนสถานที่ทำเรื่องขอรับเงินชราภาพคืน สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานประกันสังคม ทั่วประเทศ ยกเว้นที่สำนักงานประกันสังคม สำนักงานใหญ่นนทบุรีที่ไม่รับทำเรื่องขอรับเงินส่วนนี้คืน รีวิววิธียื่นขอรับเงินชราภาพกองทุนประกันสังคม การขอรับเงินคืนสามารถเดินทางไปที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้าน ยกเว้นสำนักงานใหญ่ แจ้งความประสงค์กับเจ้าหน้าที่จากนั้นจะได้รับเอกสารที่เรียกว่าสปสสองศูนย์หนึ่งเพื่อกรอกข้อมูลพร้อมนำหลักฐาน เช่นบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาหนึ่งชุด รวมถึงกรณีหลักฐานการเปลี่ยนแปลง ชื่อนามสกุลหรืออื่นๆ ที่สำคัญคือช่องที่กรอกข้อรับเงิน ควรเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักและบัญชีเงินฝากจะได้รับเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วย ใครที่ยังไม่มีพร้อมเพย์รีบไปสมัครที่ธนาคารเลย เพราะถ้าจะให้ประกันสังคมโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝาก โดนหักครั้งละ ห้า บาทเป็นค่าโอนทุกเดือน จากนั้นมาถึงขั้นตอนการกดคิวรอเจ้าหน้าที่เรียกไปตรวจสอบข้อมูล ซึ่งจะแจ้งว่าเราจ่ายเงินสมทบมากี่บาท สิบห้า ยี่สิบ หรือ สามสิบห้า ปีจะได้เป็นบำเหน็จ หรือบำนาญขึ้นกับเงินที่จ่ายสมทบ นอกจากนี้การขอรับเงินชราภาพต้องทำภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่มีสิทธิ์รับเงิน กรณีชราภาพโดยห้ามเกินแม้แต่วันเดียวเพราะจะถูกตัดสิทธิ์รับเงินบำเหน็จบำนาญทันที หากผู้ประกันตนที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพเสียชีวิตภายใน ห้า ปี ทายาทผู้มีสิทธิจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพจำนวน สิบ เท่าของเงินบำนาญรายเดือน กรณีที่ว่าเมื่อรับเงินบำนาญประกันสังคมแล้ว จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเมื่ออายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ด้วยหรือไม่นั้น คำตอบคือได้ผู้ประกันตนประกันสังคมสามารถรับได้ทั้งสองอย่างคือเงินชราภาพจากประกันสังคม และเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากรัฐบาล หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมผู้ประกันตนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ทั้ง สิบสอง แห่ง จังหวัด สาขาหรือโทร หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก มีเจ้าหน้าที่ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เงินชราภาพประกันสังคมคืออะไร เงินชราภาพประกันสังคมเป็นกองทุนที่เก็บเงินจากคนทำงานที่เป็นสมาชิกในระบบประกันสังคม เพื่อให้ได้รับเงินเมื่อถึงวัยเกษียณ หรือ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป โดยเงินที่เก็บสะสมนี้มาจากหักเงินเดือนทุกเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ระหว่าง สองร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแล้วแบ่งเป็น สาม ประเภท ส่วนที่ หนึ่ง สำหรับค่ารักษาพยาบาลและเหตุฉุกเฉิน หัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า บาทและไม่สามารถขอคืนได้ถ้าไม่ใช้ ส่วนที่ สอง เป็นเงินออมสำหรับชราภาพหัก สามเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทและจะได้รับคืนเมื่อครบวัย ห้าสิบห้า ปี ส่วนที่ สาม สำหรับประกันว่างงานหัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ เจ็ดสิบห้า บาท ถ้าว่างงานเมื่อไหร่สามารถใช้สิทธิ์เพื่อเป็นรายได้ระหว่างตกงานหรือกำลังหางานใหม่ หากไม่ใช้สิทธิ์ก็จะไม่ได้รับเงินคืน ดังนั้นเงินประกันสังคมไม่เพียงแต่เป็นการประกันในเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ แต่ยังเป็นวิธีการออมเงินสำหรับช่วงชราภาพ และป้องกันความเสี่ยงขององค์การว่างงาน โดยมีระบบที่สะสมเงินให้ในระยะยาว ซึ่งจะได้รับคืนในวัยเกษียณหรือในสถานการณ์ที่เจออุบัติเหตุและปัญหาสุขภาพต่างๆ เงินชราภาพประกันสังคมได้เท่าไหร่ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีอายุ ห้าสิบห้า ปีและไม่เป็นผู้ประกันตนแล้ว จะมีสิทธิ์รับเงินเกษียณอยู่สองรูปแบบคือเงินบำเหน็จและเงินบำนาญ เงินบำเหน็จจะได้รับเงินสมทบทั้งหมดที่จ่ายให้ ถ้าจ่ายน้อยกว่า สิบสอง เดือนหรือรับเงินสมทบของผู้ประกันตนและนายจ้างและผลประโยชน์ประจำปี ถ้าจ่ายมากกว่า สิบสอง เดือนแต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เงินบำนาญถ้าจ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนจะได้รับเงินรายเดือนตลอดชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย คำนวณจากเพดานไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตรวจสอบสิทธิและยอดเงินสมทบชราภาพ แบบง่ายๆ ถ้าไม่สะดวกในการเดินทางไปยังสำนักงานประกันสังคม ยังมีวิธีตรวจสอบสิทธิและยอดเงินสมทบชราภาพ ผ่านระบบออนไลน์ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ช่องทางหลักดังนี้ เว็บไซต์ของสปส ดับเบิลยู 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 ดอท เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช แอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ไลน์ Official Account ของสปส แอท เอส เอส อาร์ ไทย ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ